เพื่อนๆครับ พอดี ผมไปเห็นมันมีกล้อง Action Cam ตัวหนึ่งซึ่งราคาไม่แพงนะ ตัวเนี้ย เรียกว่า AUSEK นี่แหละ คือราคาไม่ถึง สองพัน อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยผมมีกล้อง Action Cam Insta สามร้อยหกสิบ อยู่แล้วไง แต่ว่ามันดีนะ แต่มันโหลดนานมาก เวลามันโหลดเข้าเครื่องเข้าอะไรเนี่ย เชื่อไหม สิบนาทีผมใช้เวลาเกือบชั่วโมงอ่ะกว่าจะโหลดได้ อันนี้น่าจะเร็วกว่า แต่พูดถึงตามตรงนะ ไฟล์มันอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าหนึ่งราคามันแค่หลักพันอ่ะ ไอตัวนั้นหลักหมื่นนะครับ ทีนี้ผมก็จะติดไว้ที่แฮนด์ ติดไว้ที่แฮนด์เพื่ออะไรครับ เพื่อทดสอบการสั่น นะครับ ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ากล้องตัวเนี้ย เออผมมามองแล้วเนี่ยมันไฟล์มันก็แจ่มนะ มันไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ยครับ อันนี้ทดสอบอ่าสั่นสั่นนิดๆ คือ มันกันสั่นได้แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะ จริงๆเพราะมันหลักพันไง แล้วถนนที่ผมขับอยู่เนี่ยมันสะเทือนใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะสั่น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 แต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดนะ แม้มันก็พอไปได้อะนะครับ ก็เลยเออมันแนะนำให้ เผื่อใครสนสนสนใจนะครับ กล้องตัวนี้มันไม่ได้ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะ ใช้ เดิน vlog เดินถ่ายอะไรก็ได้นะครับ แต่นี่ผมมาติดมอเตอร์ไซค์ไง นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูว่ามันกันสั่นได้ดีขนาดไหน คือถ้ามุมมองของผมเนี่ย ผมว่ามันใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไปเปรียบเทียบกับ GoPro นะครับ เปรียบเทียบกับ ดี เจ ไอ ไอ้พวกเนี้ย คือกล้องนั้นอ่ะมันราคาหลักหมื่น อ่า ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่อันเนี้ยมันราคาไม่ถึง สองพัน ที่ผมซื้อมานะ นะครับ ก็ ก็ว่าหรูแล้วนะครับ ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ คือถ้าเกิดมันหายหรือมันพังเนี่ย เราก็เสียดายน้อยไง ใช่ป่ะ เพราะไอ้กล้องตัวเก่าผมเนี่ย Insta สามร้อยหกสิบเนี่ย เชื่อไหม ผมมาเปลี่ยนเลนเลนเลนการ์ดมาห้าครั้งแล้ว คือเลนมันนูนออกมาแล้วมันเป็นสามร้อยหกสิบ แล้วเวลามันตกมันหล่นเนี่ย โอ้โห เราต้องเปลี่ยนเลนใหม่ เปลี่ยนเลนใหม่ก็เกือบพันน่ะ ผมเปลี่ยนมาห้าครั้งแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็มาคิดดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราใช้ที่มันถูกกว่านี้แต่คุณภาพดีหน่อยจะดีไหม ผมก็มาลองดูตัวเนี้ย ผมว่ามันใช้ได้นะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับ ไฟล์แจ่มไหม เนี่ยครับ เนี่ย ก็พอได้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกล้องหลักหมื่นคงไม่ได้ แต่ในลักษณะของพันพันกว่าเนี่ย ผมมองว่ามันโอเคไงนะครับ กล้องตัวเนี้ย อีกอย่าง การที่เราใช้กล้องใหญ่ๆนะ กล้องมือถือหรือบางทีเนี่ย บางคนใช้ไม้กันสั่นเนี่ย ผมบอกตามตรงเลยนะ อ่า ซื้อมาบางทีไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ใช่ไหม บางทีไปถ่ายเนี่ยมันไม่สะดวก แต่กล้องตัวนี้มันเล็กไงครับ เล็กนิดเดียวเอง กล้องตัวเนี้ย นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ คือที่ผมติดแฮนด์เนี่ย บางคนเขาติดหน้าอกติดหมวกใช่ป่ะ แต่ผมติดแฮนด์เพื่อทดสอบไง ว่ากันสั่นมันดีขนาดไหน แต่ว่าไปว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นเป็นไงครับ ผมว่า ตีสักอ่ะอ่ะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ นะครับ คือมันมันกันสั่น ผมว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ทีเดียวเลยอ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็ถ่ายตัวเอง อันนี้มีกล้องหน้าด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผมนั่งถ่ายตัวเองนะ เนี่ย ก็เป็นไง ผมว่า ถ้าเราอยากมีกล้อง action cam ดีๆสักตัวหนึ่ง ผมว่าหลักพันตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ